ปะทะเดอะสตาร์ไปแล้วนะ
อ่า
ขอใจเธอแลกเบอร์โทรนะ แต่ว่า เดี๋ยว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 
พี่ร้องไป
ไอ้เฮ้ยไปกลับเถอะปะ
พี่ร้องไปเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมยืนอยู่ตรงนี้
เออ เดินทำไมสิงโตเดี๋ยวก่อนพี่อยากรู้เนี่ยอยากรู้เนี่ยตรงนั้นน่ะถูกหวยเหรอหรือยังไง หวยมันออกเลขขอใจเธอแลกเบอร์โทรเหรอ วันนี้วันนี้เราจะเอามาร้องแต่เป็นสไตล์ของผมเองแล้วก็วันนี้น้องสิงห์ก็จะมา
ครับ
featuring ด้วย
อ่า
เพลงนี้นะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าขอใจเธอแลกเบอร์โทรเวอร์ชันของผมจะเป็นยังไง ซึ่งสิงโตจะเต้น เอาใหม่เอาใหม่เข้าไม่ทัน
โอ้
เข้าไม่ทัน
อะไรเนี่ยฟิวกำลัง